ถ้าความสัมพันธ์ของคุณถึงจุดนี้นะผมบอกนะว่าต่อให้รักคุณก็ต้องเลิกก็คือรู้สึกเหงาทั้งที่มีเขาอยู่ผมบอกนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เศร้ามากๆเพราะอะไรเพราะการที่เรามีแฟนสักคนหนึ่งแต่เรากลับรู้สึกเหงานั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่คุณต้องการเขาเขาไม่เคยอยู่ข้างๆคุณเลยและเขาทำแบบนั้นเป็นประจำจนคุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่คนเดียวทั้งๆที่สถานะตอนนั้นของคุณคือคุณมีแฟนอยู่ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ผมบอกเลยนะว่าคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อแล้วเพราะการอยู่คนเดียวอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้ณเวลานี้และเนี่ยครับก็คือห้าข้อที่ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่คุณไม่จำเป็นต้องฝืนละในความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนถ้าคุณไม่ตัดสินใจไปเองสุดท้ายเขาจะเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปเองอยู่ดีในวันที่เขามีทางไปในวันที่เขาไม่ต้องการคุณแล้วในวันที่เขาเบื่อคุณแบบสุดๆคุณกำลังเจอข้อไหนอยู่ในลองคอมเมนต์มาหน่อยครับผมบอกนะว่าการ move on เนี่ยมันเจ็บแค่ช่วงสั้นๆแต่สุดท้ายแล้วมันหายแล้วมันหายเลยแต่การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้และไม่รู้ตัวเองว่ามันคือความน่ากลัวนี่คือสิ่งที่น่ากลัวจริงๆเพราะมันไม่รู้ว่าไอ้ความเจ็บเนี้ยมันจะจบเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่ตัดสินใจได้เลยถ้าหากว่ากลัวการ move on กลัวการอกหักเนี่ยคอร์ส Delete ช่วยคุณได้ถ้าหากใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ แอท chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chongcharis ครับ